กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Re: Dive นะครับ วันนี้เราจะมาทำการสุ่มกาชานะครับผมซึ่งตัวละครที่เราจะสุ่มวันนี้ครับผมก็คือตัวของโคโคโรนิวเยียกับแคลนิวเยียนะครับ โดยเฉพาะ 2 ตัวละครนี้เป็นตัวละคร limited นะครับผมและถือว่าถ้าเกิดใครพลาดขึ้นมาครับผมก็ไม่ รอนานเท่าไหร่ครับผมก็แค่ 1 ปีเต็มๆแบบที่ผมโดนเข้าไปนะครับเรียกว่าถ้าเกิดพลาดไปเนี่ยก็คือแย่เลยนะครับนะรอไปเลยครับผมเต็มๆ1ปีเองครับผมนะทางนี้ก็รอจนครบ 1 ปีเรียบร้อยครับผมในที่สุดก็ได้ฤกษ์งามยามดี กาชากับเขาสักทีครับผมโดยเฉพาะตัวของแคลดิวเยียครับผมนะถือว่าเป็นตัว bug ของเกมเลยก็ได้ครับผมนะคือไม่ใช่แค่เก่งครับผมแต่เรียกว่า bug ได้เลยครับผมใครที่พลาดกาชาตัวละครตัวนี้ไปเนี่ยน่าเสียดายมากครับดังนั้นก่อนที่ตัวละครตัวนี้เข้าประเทศไทยครับเซิร์ฟไทยนะครับผมก็เตรียมตัวครับผมเก็บเพชรเยอะๆไว้เลยนะครับผมนะอ่ะทำไมครับผมตัวละครตัวนี้มันโกงยังไงอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับผมความสามารถของแคลนิวเยียนะครับโจมตีศัตรู1ตัวด้วย damage เวทแรงพิเศษครับผมและยังไม่พอนอกจากนี้แล้วครับผมจะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตีเวทปานกลาง skill นี้ครับผมจะได้รับ buff มากขึ้นกว่าเดิมครับผมถ้าเกิด skill นี้ทำความเสียหายมากขึ้นกว่าเดิมดีครับเอาง่ายๆก็คือ skill นี้ถ้าเกิดเราสามารถวนใช้บ่อยมากเท่าไหร่นะครับ buff ของเราก็จะแรงขึ้นนะครับผมยิ่ง damage แรงขึ้น buff ของเราก็ได้รับ buff มากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญจริงๆก็คือการวน TP ครับผมให้ไวที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยจึงมีการปั้นทีมออกมาหลายๆแบบครับผมเพื่อทำให้ตัวของแคลดีเนี่ยออก UB ให้ไวมาก และยิ่งไวเท่าไหร่ครับผม damage ก็ยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็เลยเรียกว่าเป็นตัวโกงของตัวเซิร์ฟเลยนะครับ ที่เหลือครับผมก็คือโจมตีศัตรูหนึ่งตัวด้วย damage เวทปานกลางครับ ถัดมานะครับผมนะทำการ buff เพิ่มพลังโจมตีเวทครับผมปานกลางนะครับผมจากนั้นจะทำการสร้าง barrier ป้องกันนะครับผมออกมานะครับซึ่งถ้าเกิดเรามีพลังโจมตีเวทขึ้นสูงเป็นสูงนี้ไปด้วยนะก็จะได้รับ barrier มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็โอเคครับผมตัวส่วนนี้ก็ ว่ากันไปนะเป็น barrier ป้องกันกายภาพนะครับผมย้ำนะอ๋อ ถัดมานะครับผมในส่วนของ EX Skill ครับผมก็คือเมื่อเริ่มทำการต่อสู้จะทำการ buff เพิ่มพลังโจมตี เวทนะครับ โอเคครับผมถัดมาครับผมต่อไปก็คือโคโคโรนิวเยียนะครับโคโคโรครับผมจะเป็นลักษณะเป็นแทงครับผมนะถือว่าเป็นแทงที่พึ่งพาได้ดีมากๆครับอย่างแรกครับผมนะ skill Union Burst ครับผมนะทำการเพิ่ม HP ตัวเองนะครับผมตรงส่วนนี้จากนั้นเนี่ยจะทำการเพิ่มในส่วนของ Legendary ครับผมให้กับเพื่อนในปาร์ตี้นะครับและเช่นเดียวกันตัวละครของเราเนี่ยในปาร์ตี้ก็จะได้เพิ่มพลังโจมตีกายภาพขึ้นมานะครับ ถัดมานะครับผมนะก็คือทำการยั่วยุครับผมให้มาทำการโจมตีโคโคโรจากนั้นโคโคโรจะทำการสร้างโล่ barrier ครับผมป้องกันกายภาพป้องกันเวทออกมานะครับ ถัดมานะครับผม ทำการเลือกเป้าหมายครับผมเพื่อนของเราในปาร์ตี้ที่มีพลังโจมตีกายภาพสูงที่สุดนะครับผมขึ้นปานกลางเพิ่มความสามารถติด critical ครับผมอย่างมากนะครับผมและในส่วนของ critical damage เพิ่มขึ้นปานกลางนะครับก็เป็นในการ buff ที่เรียกว่าครบทุกอย่างเลยนะเพิ่มอัตราติด cri นะครับผมเพิ่ม cri damage แล้วครับผมแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนะครับผมตรงส่วนนี้ก็ถือว่าเพิ่มไปครบทุกอย่างเลยถัดมาเมื่อเริ่มทำการต่อสู้จะทำการ buff เพิ่มพลังป้องกันครับผมให้กับตัวเองปานกลางนะครับตรงส่วนนี้นะก็ทำให้ตัวของโคโรเนี่ยตัวส่วนนี้อาจจะไม่ค่อยนิยมในส่วนของการ buff เพิ่มพลังป้องกันนะครับผมตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่โอเคครับผมรวมๆแล้วนะครับมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมเราขอเริ่มในส่วนของกาชากันเลยดีกว่านะครับ มาดูดีกว่าครับผมว่ากาชาที่ผมทนอุตส่าห์เก็บรอมาเกือบ1ปีเต็มๆนะครับผมมาจะออกไหม
素敵な仲間が増えますよ。
มาปุ๊บก็ยายเขียว โอ้โห มาปุ๊บก็เลิกงามยามดีแล้วครับ มาปุ๊บก็ทองล้วนนะครับ ยัง ยาวครับผม ที่3นะครับ หมดครับตามนี้เลยนะครับป่ะต่อกันนะครับ แน่นอนว่าตัวของแคลเนี่ยเราก็สามารถครับผมอัปเกรดครับผมให้เป็นระดับ5ดาวได้นะครับ เพื่อหวังในส่วนของ damage ที่ดีที่สุดนะครับ ต่อเลยนะครับยังครับผมนี่โดนไป20ตู้แล้วไม่เป็นไรนะครับผมเราชินแล้วครับผม ปีศาจเขียวไม่เคยใจดีกับพวกเราอยู่แล้วครับ ได้มาเป็น ที่3อีกรอบนะครับผมสะสมเศษไปเยอะครับ แน่นอนครับผมว่าเราไม่สามารถสะสมเศษเพื่อปลดล็อกแคลดีเยได้นะดังนั้นเราต้องเปิดกาชาเท่านั้นนะครับ มาแล้วครับ ผมปิดโหลดไปนะดังนั้นนี่ทุกอันลุ้นได้หมดเลยครับ ใบที่7นะครับ นานากะ เมียโกะนะครับ เยรินะครับผม จะออกไหมครับ โอ้โหคายะเอ้ยคายะนะครับผม <laughs> ป่าต่อเลยครับ จะโดนการันตี200หรือเปล่านะครับผมมาดูกันดีกว่าครับ ทนมานานมากเลยนะโอ้โหเรียกว่าอดอยากครับผมเห็นหลายๆคนเนี่ยมีแคลดีเยียใช้นะครับผมเราไม่มี ทำให้ไม่สามารถจับทีม meta ครับผมที่ทุกคนเขาใช้ลุยผ่านด่านกันมาตลอดครับผมใบที่9ครับ จะได้หรือเปล่าเอ่ยสะสมมานานนะครับผมรอมานานเหลือเกิน จิกะนะครับผมมิสกิครับผม ยูคารินะครับผมแล้วก็ เล มาโฮครับผมแม่งหลุดเลทอีกแล้ว ไปต่อครับ แล้วก็ ที่3รัวๆเว้ย โอ้โห เศษแคลเพียบ ต่อครับ
素敵な仲間が増えますよ。
ยิ่งหวังสูงเท่าไหร่ยิ่งบรรลัยเมื่อนั้น โอ้โหไปครับ50 ตู้แบบชิวๆ เกลือครับโอ้โหงานนี้เกลือเต็มๆงานนี้เค็มเค็มมากครับผมโอ้โหโคตรเค็มเลย โอ้โหไม่มีวี่แววเลยครับ ไอ้ที่เห็นมาก่อนหน้านี้นี่คือภาพลวงตานะ โอ้โห ยังครับผมยังเค็มอยู่ยายปีศาจเขียวมันจะเอา200ให้ได้ครับผม โอ้ไม่ครับผมโอ้ไม่ รับไปเต็มๆ1เซตนะครับ แล้วก็ ที่2ครับผมโอเคได้เศษเยอะขึ้นมานิดนึงนะครับ เราจะครึ่งทางแล้วนะ ตอนนี้จะครึ่งทางแล้วนะครับออกมาแล้วครับผมใบที่5นะครับ ยูรีครับผมซูซูเมะนะครับซูซูเมะ แล้วก็โคโคโรนิวเยียครับกูว่าแล้ว โคโคโรนิวเยียเนี่ยผมได้ใช้มาตั้งนานแล้วนะแต่เป้าหมายรอบนี้คือแคลนิวเยียครับผมมันไม่ใช่ครับผมโอ้โห แม่งต้องเปิดกันต่อไปนะครับผมนะ โอ้โห ว่าแล้วต้องหลุดมาเป็นน้องโคะ แต่ถามว่าเก่งไหมเก่งครับผมเป็นตัวละครที่ดีนะครับผมนะ แนะนำครับผมว่าควรจะต้องมีติด ID ครับผมรับประกันเลยว่าเหมือนได้แท้งดีๆมาตัวหนึ่งเลยครับเรียกว่าตัวจุนเนี่ยนะครับผมเริ่มหมดบทบาทก็น้องโคะนิวเยียเข้าเนี่ยแหละครับ เพราะเป็นสายภาพโจมตีกายภาพครับผมและยังไม่พอครับผมเพิ่มในความสามารถในส่วนของเพิ่ม
素敵な仲間が増えますよ。
crit damage ครับผมเพิ่ม critical ครับผมและ buff โจมตีต่างหากทำให้ตัวละครหลักของเราเนี่ยโจมตีแรงขึ้นเยอะเลยนะครับ นะดังนั้นโค้ชนิวเยียเนี่ยพอได้มาปุ๊บเนี่ยก็รับประกันเลยครับผมว่าจัดได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทางการนี้กูโดน200การันตีแน่เลย
素敵な仲間が増えますよ。
ตอนนี้เราผ่านมาครึ่งทางแล้วนะ ยังไม่มีวี่แววนะครับ เกลือครับเกลือยังเกลือกันอยู่ ตอนนี้โดนมาแล้วครับผม110แล้วครับผมนะ ต่อเลยครับ ยายปีศาจเขียว โอ้โหที่6เต็มไปหมดเศษเกลือเพียบ130เฮ้ยเมื่อกี้เครื่องมันช้าเครื่องมันช้าโอ้โห
素敵な仲間が増えますよ。
จะโดน200ไหมเนี่ย ว่ามีแววโดนการันตีแน่นอนครับผมมาขนาดนี้แล้ว โอ้โห โอ้โหที่5ตัวเพียบ โอ้ยงานนี้เจ็บ เจ็บจริงๆ ปกติกาชาผมเซิร์ฟ JP ผมจะไม่ค่อยมีปัญหานะส่วนใหญ่จะมือเทพนะครับ แต่ยอมรับว่าปีใหม่นี่ค่อนข้างจะเรียกว่าถ้าไม่เตรียมเพชรไว้การันตีเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเลยนะดังนั้นตอนที่ตัวของแคลนะครับผมจะเข้าเนี่ยก็ประมาณช่วงประมาณเมษานะครับผมประมาณเมษาหรือมากกว่าประมาณนี้
素敵な仲間が増えますよ。
ก็ขอทุกท่านครับผมเตรียมเพชรกันให้พร้อมนะครับผมนะถ้าไม่อยากพลาดขึ้นมารอ1ปีแบบผมนะเรียกว่าเจ็บกันจริงๆครับผม ทางนี้รอมา1ปีเต็มๆเลยนะกว่าจะได้ในส่วนของการกาชารอบนี้ครับผมมาแล้วครับผม150นะครับโดนไปเรียบร้อยนะครับ โอ้โห จบข่าว <laughs> ว่าไม่เกี่ยวการันตีการันตีแน่ๆ160แล้วครับ 160แล้วนะครับเหลืออีกแค่ไม่กี่ตู้ครับผมก็จะถึงขั้นการันตีแล้ว ยังไม่มีวี่แวว การันตีแน่170แล้วครับ แคลเต็มไปหมดเลยครับ
素敵な仲間が。
โอ้โหสเต็กินากามะอีกแล้วครับผมเพื่อนพิเศษเต็มไปหมดเลยครับ เต็มบ้าน ทองเพียบเศษเกลือเยอะเหลือเกินนะครับผม180แล้ว เศษเกลือเพียบ โอ้โหที่สอง190แล้วครับ สรุปนี่คือมันจะไม่ได้ต่อตู้200หรือเปล่าให้เจ็บใจเล่น แม่ถ้าเกิดใครขาดโคโคโร่นี่ป่านี้ที่เกิดมีแคลไม่มีโคโคโร่นี่ป่านี้หยุดไปตั้งต้นแล้วนะ เอาละครับผมโลสุดท้ายแล้วนะเราจะมาได้โลนี้หรือเปล่าครับผมส่วนใหญ่เนี่ยคนจะเกลือนะครับผมมันก็จะออกโลนี้กันบ่อยๆ เอาละครับผมออกมาเป็น แม่งเกลือหยดสุดท้ายเลยเว้ย
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้โหเกลือจนหยดสุดท้ายเลยนะครับ เรียบร้อยครับผมโดนการันตีเหนาะๆไปเรียบร้อยแล้วครับผมในนั้นก็ เจ็บครับ เรียบร้อยครับผมสุดท้ายแล้วก็ จบครับผมในส่วนนี้นะได้ทั้งหมด200แต้มครับผมทำการเปลี่ยนเป็นแคลกันดีกว่าครับผมไป
開運祈願で幸せな一年を過ごしましょう。
เก็บไว้หน่อยดีกว่า <laughs> เป็นหลักฐานในที่สุดตูก็ได้แล้วโอ้โห โอ้โห200นะครับผมเอาว่า สะสมมานานครับผมที่เราลองมาตั้งนานนะในที่สุดผมก็มีวันนี้กับเขาสักทีครับผมวันที่ผมมีแคลนิวเยียมาใช้งานนะครับโอ้โหตัวละครของแคลเนี่ยก็สามารถจะอัดครับผมขึ้น5ดาวไปได้นะเพื่อที่เราจะได้รับ buff พลังโจมตีสูงขึ้นนะครับเพราะว่าแคลเนี่ยเป็นตัวที่เราต้องพยายามครับผมทำไงก็ได้ให้ TP ขึ้นไวดังนั้นเนี่ยการใช้งานของแคลนะครับผมหลักๆแล้วก็คือ อย่าเน้นในส่วนของพลังป้องกันนะครับผมเน้นในส่วนของพลังโจมตีเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับอ่ะดังนั้นก็คร่าวๆครับผมยินดีครับผมที่ในสุดผมก็มีตัวละคร meta โกงๆที่ชาวบ้านเขาใช้สักทีนะครับโอเควันนี้ผมฮอสปีแคทก็ขอลาจากไปก่อนครับผมวันนี้ได้กินเกลือกับเขาสักทีนะครับวันนี้ก็ขอตัวบ๊ายบายครับผมทุกคนขอโชคดีครับผมในส่วนของตัวแคลดิวเยียครับผมที่จะเข้ามาเซิร์ฟไทยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ